กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน สี่ร้อยแปดสิบ บาทของเรากับเกม Mahjong Ways สองของเรานั่นเองนะ
极品哦！
อืมลูกรักของเรามาไม่ทำให้ผิดหวังหรือเปล่าเบ็ดเบ็ดสิบบาทไม่เอาห้าบาทดีกว่าห้าบาทดีกว่า
嘛，打么是来不是？
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจังหวะนี้สามสามไม่มานะโอ้โหเสียดาย ไปพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย ไปสาม สามไม่มาไม่สามอยากได้ทำไมกูอยากได้สามวะตัวแพงๆทำไมกูไม่อยากได้วะไอ้ห่าเอ้ยโอ้มา ไปพ่อหนุ่มไปเร็วพ่อหนุ่ม อืมยังเหงานะสามอีกดิ ไม่มีอีกแล้วโอ้โหโคตรสวยเลยเมื่อกี้น่ะสามน่ะไม่มีสองสองช่องแรกก็ไม่มี ไปวายมาอย่างนี้วายมาอย่างนี้ไหลไปห้าขีดห้าขีดไหลไปสองขีดช่องแรก ไม่มีวะ โอ้โห เมื่อวานลองไปเล่นมาจองมาจองแตกโคตรหนักเลยเมื่อวาน นี่ลองมา <laughs> ไม่ใช่เมื่อวานไปเล่นสาวถ้ำเออวันนี้มาเล่นมาจองเออหมาไหลไปดิ ไหลไปอีกไหมอือหือหยุดอะไรเลยวะ หยุดเร็วเกินหยุดเร็วเกิน โอ้สองสาม ตกมาที่แปดฟองได้ไหม ตกมาที่แปดฟองเลยได้ไหม ไป ไปพ่อหนุ่มไปพ่อหนุ่ม โอ้สอง พ่อหนุ่มพยอชายโอ้โหมา เอ้าโอ้ยไม่ไหลให้เลยวะ ไม่ไหลให้เลยวะสอง สอง ขอสองได้ไหมอืออุตส่าห์มันเป็นสีทองอะ ไม่ได้เลย สองสองโอ้สองขีด ไอ้ห่าเอ้ยมาทำไมว่าสองกลม ไปไม่ไหลเหมือนเดิมโอ้โห มีวายขนาดมีวายยังไม่ไหล โอ้โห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  เออโอ้โห อืมไหลไป สี่เหลี่ยมอืมสี่เหลี่ยมไม่มี สี่เหลี่ยมไม่มีเอาสามสามแมนก็ได้ อะไรภาษาจีนอืมมาสองขีดห้าอืมสองขีดก็ได้ห้าก็ไม่มี โอ้ยหวายคู่อย่างนี้เรียบร้อย โอ้ยทีเดียวเองเหรอ ไม่ไหลหน่อยวะ ไม่ไหลหน่อยวะไม่ไหลหน่อยวะไม่ไหลหน่อยวะเรียบร้อยอือ เห็นแต่ตูดๆเมื่อกี้เรียบร้อยมาพ่อหนุ่ม โอ้โหพระเจ้าชาย ไป ยอดชายยังไงพอยอดชายเหงาแล้วหนึ่ง เหงาเหงาเอ้ยไม่เหงาเว้ย ห้าอือห้าก็ไม่มี ยังไงพ่อยอดชาย พ่อยอดชายยังไง พ่อยอดชายยังไงสองกลมไปสองกลมไป สองขีดมาสองขีดอือไม่มี ถามจริงโอ้โห โอ้โหมาสองขีดสองกลมสองกลมตกลงมาโอ้สี่เหลี่ยมไปหาเอ้ยมาทำไมวะ ไม่เป็นสองกลมสองกลมมาโคตรสวยเลยเมื่อกี้เป็นวายคู่ไปเลย สามรอบไปแล้วนะมึงเนี่ยโอ้โหสองรอบมา เออไปอะไรวะไม่มีเอ้ยมีอยู่สองขีดไหม โอ้สองขีดดันไปตกช่องอื่นอีก โอ้โหมารอบสุดท้ายโอ้โหรอบ ไอ้เหี้ยเท่าไหร่ โอ้โหยี่สิบเจ็ดบาทถามจริง โอ้โห โอ้ตายแล้ว อือหือ โอ้โหโดนเขาเอาคืนโดนเขาลูดคืนแล้วมั้งเนี่ยไปลูดเขามาเมื่อวานเนี่ย กูจะโดนเขาลูดคืนหรือเปล่าวะ ไปมาห้าห้าไม่มี โอ้โหโอ้โห เอ้ยมา โอ้ไม่ไหลหน่อยวะ ยอดชายพ่อหนุ่ม พ่อโอ้โหพ่อยอดชายก็ไม่ไหลเลยพ่อยอดชายพ่อยอดชายไม่ไหลเลยห้าขีดไหม อืมต้องปิดช่องว่ะ พ่อยอดชายมา พ่อยอดชายมาภาษาจีนไหม ภาษาจีนไหม ช่องแรกนะตกยากจังเลยว่าภาษาจีนนะ ไป กับสองร้อยหกสิบบาทของเราหกสิบแปดมาเฮ้ยหวายคู่หวายคู่อย่างงี้เรียบร้อยห้าขีดอือดูภาษาจีนโคตรสวยเลยน่าจะมี โอ้โหโอ้โหหวายมายังไม่ได้ดูสามสวยจังวะ หวายคู่อย่างงี้หวายคู่อย่างงี้ห้าห้ามาอย่างงี้ห้าขีดอีกดิห้าขีดมาโอ้โหไหลสามไปไหลสามไปไหลสองตกมาที่สองสอง น่าจะมีสองเพื่อห้าทำไมสองไม่ตกลงมาวะ เออให้มันแตกบ้างเถอะชายโอ้โหจะบ้าตาย ไปห้าขีดโอ้โหไม่มีวะ ไปพ่อหนุ่มเอาหน่อยเอาหน่อย อือหือ อือหืออือหือโอ้โหมึงจะเหงาอะไรขนาดนั้นละเออ โอ้โหไอ้เหี้ยมาจองเกลือ ไม่ใช่มาจองสองแล้วมาจองเกลือแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหมามาจังหวะนี้ห้าไหม ห้ามาแล้วก็ห้าอีกตัวหนึ่งห้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วก็อือหือ หมดเร็วจังวะ ห้าขีดไม่มี สภาพ สภาพ สภาพมาดิ โอ้โห หมาไม่รู้เวลาเวลาหมาไม่รู้เวลาเวลาโอ้โห กำลังกำลังจะบ่นเลย โอ้โหช่องสองเมื่อกี้หมาไม่รู้เวลาเวลาเลยโอ้โหมา โอ้โหอย่าเกลือแบบเมื่อกี้อีกนะ จะรู้อ่ะ โอ้โหไป โอ้โห กูถามจริงนะ ไอ้เหี้ย กูปั่นไม่ขึ้นเลยเหรอวะนี่สามรอบแล้วนะมึงเออโอ้โหวายสี่ตัวมา วายสี่ตัวมา ภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีน ขอเลยภาษาจีนช่องแรกนะอืมตกลงมาทำไมช่องสองวะ โอ้โห โอ้ถ้าตกลงมาช่องแรกนะมึงนะ นิดเดียว นิดเดียวเลยมา มาสองขีดไหลไปสองขีดไหลไปภาษาจีนภาษาจีนสีแดงไม่ได้ว่ะสองขีดก็ไม่ได้รอบสุดท้าย เอาหน่อยเพื่อนไอ้ชายโอ้โหเฮีย เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ร้อยยี่สิบหก จะรู้ว่ารอบแรกยี่สิบเจ็ด รอบอีกรอบร้อยยี่สิบหก โอ้ยเฮียวันนี้อะไรของกูเนี่ย โอ้โหมันปั่นไม่ขึ้นเลยนะ โอ้ หรือมันจะเอากูคืนว่าไอ้เหี้ยเมื่อวานกูไปรูดมันมาแล้ววันนี้มัน
等我諗下先。
ทรงเหมือนจะรูดกูให้ได้เลย โอ้โหพักดีกว่ากูไอ้เหี้ยไม่ไหว
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
โอ้โห หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผมโอ้โหเหี้ยจะรูดกูอย่างเดียวเลย
鬼嘢啊！